สวัสดีครับ ผมหมออันนายแพทย์ชลธิศ สิริมหาชัยหมอกระดูกและข้อครับสำหรับคลิปนี้นะครับหมอจะมาเล่าถึงเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับซึ่งเจอได้บ่อยในผู้สูงอายุบ้านเรานะครับรวมถึงการดูแลการรักษาการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม การดูแลก่อนผ่าตัด และการดูแลหลังผ่าตัดให้ทุกคนได้ชมกันครับสำหรับโรคข้อเข่าเสื่อมคืออะไรนะครับหมอจะมาให้ดูกันตรงนี้ก่อนครับแรกเริ่มทีเดียวนะครับเมื่อเราอายุยังน้อยเนี่ยจะสังเกตได้ว่าผิวข้อเข่าของเราเนี่ยจะเรียบนะครับการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะลื่นดีไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่เมื่อเราใช้งานไปมากขึ้นครับประกอบกับอายุที่มากขึ้นนะครับก็จะสังเกตได้ว่าผิวข้อของเราเนี่ยจะเริ่มไม่เรียบแล้วครับแล้วก็เริ่มมีกระดูกงอกครับเมื่อใช้งานหนักไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมผิวข้อเราก็จะเริ่มสึกมากขึ้นครับทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีอาการปวดมากนะครับแล้วก็มีขาเนี่ยที่ผิดรูปไปบางคนขาโก่งบางคนขาฉิ่งนะครับซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อการเดินครับ สำหรับการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับก็มีหลากหลายนะครับเริ่มด้วยการหยุดพักการใช้งานนะครับแล้วก็ลดปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนักนะครับหรือว่าลดกิจกรรมที่ทำให้น้ำหนักลงข้อเข่ามากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนั่งพับเพียบนั่งคุกเข่านะครับการขึ้นลงบันไดบ่อยๆนะครับซึ่งถ้าหยุดพักการใช้งานแล้วไม่ดีขึ้นนะครับก็อาจจะมีการใช้ยานะครับกลุ่มยาก็จะมีกลุ่มยาแก้ปวดแก้อักเสบนะครับแล้วก็กลุ่มยาบำรุงไขข้อครับซึ่งถ้าเราทำทั้งหมดแล้วนะครับหยุดพักการใช้งานแล้วกินยาแล้วยังไม่ดีขึ้นนะครับก็จะเป็นหนึ่งในข้อบ่งชี้การรักษาข้อเข่าเสื่อมโดยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมครับ สำหรับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะครับคือการผ่าตัดเอาส่วนกระดูกที่สึกเนี่ยออกนะครับทั้งส่วนกระดูกต้นขาและกระดูกหน้าแข้งครับและแทนที่ด้วยข้อโลหะนะครับผม โดยข้อโลหะและกระดูกของเราเนี่ยจะยึดกันด้วยกาวซีเมนต์ครับ โดยโลหะชนิดนี้เนี่ยสามารถอยู่ในร่างกายเราเนี่ยได้เป็นระยะเวลานานครับและไม่เกิดสนิมครับโดยพบว่าเกินกว่า 90% นะครับสามารถอยู่ในร่างกายเราได้ 10-15 ปีเลยทีเดียวครับ สำหรับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมในการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับก็จะมีเป็นการผ่าตัดแบบ2แบบครับคือเป็นผ่าตัดแบบครึ่งข้อและแบบเต็มข้อครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมเฉพาะผิวข้อด้านในอย่างเดียวนะครับหรือว่าเป็นน้อยหมอก็จะแนะนำการผ่าตัดแบบครึ่งข้อครับซึ่งการผ่าตัดแบบครึ่งข้อเนี่ยก็จะแผลจะเล็กกว่านะครับฟื้นตัวไวกว่าครับสำหรับใครนะครับซึ่งมีอาการมากขึ้นนะครับเป็นข้อเข่าเสื่อมทั้งด้านในและก็ด้านนอกนะครับหมอเนี่ยก็จะแนะนำเรื่องของการผ่าตัดแบบเต็มข้อครับโดยข้อดีของการผ่าตัดแบบเต็มข้อนะครับนอกจากจะสามารถแก้ปัญหาข้อเข่าเสื่อมทั้งด้านในและก็ด้านนอกนะครับก็ยังสามารถแก้ปัญหาเรื่องของข้อเข่าผิดรูปได้อีกด้วยครับคราวนี้นะครับเมื่อผู้ป่วยตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าจะทำการรักษาโดยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะครับ หมอเนี่ยก็จะมีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดเลยนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะนัดมาประมาณ 1-2 เดือนก่อนการผ่าตัดครับ เพื่อมาตรวจร่างกายโดยละเอียด การตรวจเลือดนะครับ เอ็กซเรย์ปอด ตรวจคลื่นหัวใจนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยหมอเนี่ยก็จะส่งไปปรึกษากับหมออายุรกรรมหมอวิสัญญีนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับการผ่าตัด 1 ครั้งเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่หมอเพียงคนเดียวนะครับที่ดูแลผู้ป่วยนะครับ ก็ยังมีหมออีกหลาย ๆ แผนกนะครับ รวมถึงทีมพยาบาล และก็บุคลากรทางการแพทย์อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ช่วยดูแลผู้ป่วย 1 คนก่อนการผ่าตัดครับ สำหรับการเตรียมตัวก่อนการผ่าตัดนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยหมอเนี่ยก็จะนัดผู้ป่วยมานอนโรงพยาบาลก่อนประมาณ 1 คืนก่อนการผ่าตัดครับ โดยผู้ป่วยที่มีทานยาประจำนะครับ หรือว่ากินยาโรคประจำตัวอยู่เนี่ยก็ควรเอายามาแล้วก็แจ้งให้แพทย์ที่ดูแลเนี่ยได้ทราบนะครับ เพื่อทำการปรับยาก่อนการผ่าตัดครับ โดยคืนก่อนการผ่าตัดนะครับ หมอแนะนำให้ผู้ป่วยนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอครับ งดรับประทานอาหารหรือว่าน้ำนะครับ หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ หมอยังมียาระงับอาการปวดนะครับ เพื่อบรรเทาอาการปวดหลังการผ่าตัดเนี่ยให้รับประทานก่อนการผ่าตัดอีกด้วยครับ สำหรับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะครับ ใช้ระยะเวลาการผ่าตัดประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งต่อข้างนะครับ โดยก่อนการผ่าตัดเนี่ยหมอเนี่ยจะระงับอาการปวดเนี่ยด้วยการฉีดยาบล็อกหลังครับ ร่วมกับการฉีดยาบรรเทาอาการปวดเนี่ยบริเวณต้นขาครับ โดยยาบล็อกหลังเนี่ยจะมีฤทธิ์ประมาณ 4-6 ชั่วโมงครับ ส่วนยาฉีดบริเวณที่ต้นขาเนี่ยจะมีฤทธิ์ประมาณ 24 ชั่วโมงครับ โดยหลังจากที่ยาหมดฤทธิ์แล้วเนี่ยผู้ป่วยก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีอาการปวดนะครับ เพราะว่าหมอเนี่ยยังมียาฉีดแล้วก็ยากินบรรเทาอาการปวดเนี่ยขนาดอื่นเนี่ยให้ควบคู่ไปด้วยครับผม หลังการผ่าตัดนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีบาดแผลบริเวณกลางหัวเข่าเนี่ยประมาณ 12-15 เซนครับ ร่วมกับมีสายสวนปัสสาวะและสายระบายเลือดเป็นบางรายนะครับ โดยคืนวันแรกนะครับ หมอเนี่ยจะให้ผู้ป่วยนอนพักผ่อนก่อนครับ ร่วมกับการประคบเย็นนะครับ แล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นครับ หมอก็จะเริ่มให้ฝึกเดิน ยืนลงน้ำหนักได้เต็มที่นะครับ โดยใช้ไม้ค้ำสี่ขาครับ ร่วมกับถอดสายสวนปัสสาวะและถอดสายระบายเลือดออกครับ ก่อนอื่นหมอต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรามียาแก้ปวดที่ดีขึ้น เทคนิคการผ่าตัดที่ดีขึ้นนะครับทำให้การบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อบริเวณเข่าเนี่ยลดน้อยลงนะครับทำให้จากเดิมนะครับเมื่อก่อนการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเนี่ยต้องนอนโรงพยาบาลนานประมาณ 1-2 สัปดาห์ครับแต่ปัจจุบันนะครับหลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเนี่ยเรานอนโรงพยาบาลเพียงแค่ 3-5 วันเท่านั้นครับสำหรับผู้ป่วยที่นอนโรงพยาบาลประมาณ 3-5 วันแล้วนะครับหมอก็จะดูข้อบ่งชี้นะครับว่าเมื่อไหร่เนี่ยที่จะพร้อมที่จะกลับบ้านได้ โดยข้อแรกนะครับหมอจะดูเรื่องอาการปวดก่อนครับผู้ป่วยเนี่ยต้องไม่มีการปวดหรือว่าไม่ต้องการยาฉีดระงับอาการปวดแล้วนะครับ2คือเป็นการเคลื่อนไหวนะครับหรือว่าการเดินได้ดี การเดินได้ดีกับการเคลื่อนไหวได้ดีเนี่ยหมายความว่าผู้ป่วยเนี่ยสามารถยืนลงน้ำหนักได้เต็มที่นะครับสามารถเดินแล้วก็มีไม้พยุงสี่ขาเนี่ยสามารถเดินไปห้องน้ำไปกลับได้เองนะครับประมาณ 10 เมตร หรือว่างอได้ประมาณ 90 องศาครับและข้อสุดท้ายคือเรื่องแผลต้องดีนะครับแผลที่ดีหมายความว่าแผลที่ไม่ซึมนะครับโดยก่อนการกลับบ้านเนี่ยหมอก็จะตรวจเช็คแผลอีกรอบนะครับว่าไม่มีเลือดซึมแล้วนะครับแล้วก็หมอก็จะทำแผลด้วยแผ่นแปะกันน้ำครับซึ่งข้อดีของแผ่นแปะกันน้ำนะครับคนไข้เนี่ยสามารถใช้ชีวิตตามปกติ และสามารถอาบน้ำได้หลังจากการผ่าตัดได้เลยทันทีครับก็อย่างที่หมอได้แจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่า หลังจากการผ่าตัดตั้งแต่วันแรกนะครับเราสามารถยืนลงน้ำหนักได้เลยนะครับเต็มที่โดยใช้ไม้สี่ขาพยุงเดินครับโดยการใช้ไม้สี่ขาพยุงเดินเนี่ยเราจะใช้ต่อเนื่องหลังจากการผ่าตัดเนี่ยไปประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับหลังจากนั้นเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีกล้ามเนื้อเนี่ยที่แข็งแรงมากขึ้นเดินคล่องมากขึ้นนะครับผมและสามารถเดินได้กลับเป็นปกติเนี่ยประมาณ 3 เดือนครับ